สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีการถอนกล้าเด้อจ้าถอนข้าวเด้อจ้า จ้า ถอนไปเทื่อละสามต้นสี่ต้นจ้า ถ้าถอนหลายกว่านี้ก็บ่ได้เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมันขาด แล้วต้นกล้าที่ขาดจ้า ถอนดึงไปให้ นี่พอหลังจากนั้นมันติด ติดขี้ตมเนาะจ้าเนาะ พอเพิ่นก็สิเอามาเตะจ้า เตะแล้วก็ทอบ ทอบให้มันเสมอกันเนาะจ้ะ ปั่นขี้ฝุ่นออกนำ กล้าตัวใดใบเหลืองๆมันก็สิหลุดออกเนาะจ้าเนาะกองไว้ กองไว้จนกว่าสิได้ครบมัดละจ้า มองเห็นอยู่เนาะจ้าเนาะอาจจะแดดจักหน่อย อากาศก็สิครึมๆแหน่จักหน่อยจ้าตอนนี้ อาจจะครึมๆจักหน่อยค่ะ หลังจากที่ได้ครบกำเราก็มาเตะ เตะเอาขี้ฝุ่นออกจ้ะ เตะแล้วเราก็สลัด
เนี่ยเตะหน้าภูเขา
ทอบ
เตะหน้าภูเขา
สลัดใบ สลัดใบออกแล้วก็ ต้นหญ้าออกเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ครบมัดละจ้า หลังจากนั้นพ่อมันก็สิเอา ตอกเนาะจ้ะเนาะนำตอกมามัด แล้วนี้สิพาเบิ่งวิธีการมัดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนเนาะจ้ะเนาะ สลัด จ้าแล้วละจ้ะมัดได้มัดหนึ่งแล้ว เขาก็สิเตรียมเนาะจ้ะเนาะเตรียมตัว เตรียมตัวเอาไปดำเนาะจ้ะเนาะ
ประวัติเขาประชากรของโลก
นี่คือต้น ต้นกล้าเนาะจ้ะเนาะที่เตรียม ถอนหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นดกกล้าเนาะจ้ะเนาะ เตรียมที่จะมาดำเนาะจ้ะ
อืม
นี่คือวิธีวิธีดกกล้าเนาะจ้ะเนาะเตรียมสิไปดำจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่งอีกรอบนึง พ่อเพิ่นกำลังถอนจ้ะ น้องญิ๋งญิ๋งถอนบ่เร็ว <laughs> ให้พ่อเพิ่นเป็นคนแสดงนะจ๊ะเนาะ จ้ะ ดึงค่อยๆดึงค่อยใช้หากมันขึ้นมานำนะจ๊ะ เราต้องเอานำหากมันขึ้นมานำ จ้า สลัดให้มันหลุดออกจากกัน สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะจ้า วิธีการถอนกล้าดกกล้าจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ญิ๋งญิ๋งเลยนะจ้า สวัสดีจ้า